ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับการดูดวงเสี่ยงทายทำนายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่นะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องการทำนายทายทักเสี่ยงทายไพ่ทาโร่วันนี้กันเลยนะ ผมก็จะมาทำนายไพ่ทาโร่ตามแนวทางวิถีทางของสากลนิยมเช่นเคยนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ เราทำนายไปตามแนวทางสากลนิยม แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้เราจะมาดู situationship กันในหัวข้อที่ว่า เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆกับคุณ เออ เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณนะครับ การทำนายโดยปกติผมจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับแล้วแต่ความเหมาะสมในวันนี้ผมจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ มาเสี่ยงทายกันเลยนะ เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณ เขาคือใคร เขาจะทำอะไรยังไง และจะเริ่มต้นความรักกันยังไง มาเสี่ยงทายกันวันนี้คุณได้ไพ่ โห สี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ใบแรกสี่ดาบปรากฏขึ้นมา ผมมองว่าเป็นเรื่องของการที่ต่างคนต่างต้องการเวลาส่วนตัว งานยุ่งภารกิจยุ่งภารกิจรัดตัว ไม่ค่อยมีเวลาให้กันอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่คนที่จีบจีบกันอยู่ช่วงแรกๆ ยังกล้ากล้ากลัวกลัว ยังไม่กล้าเผยใจอะไรมากมายแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะงานยุ่งอยู่หรือว่าจีบจีบกันอยู่ แล้วยังมีความไม่กล้าเข้าหากันอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ ผมมองว่านี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองนะครับทำให้มีเวลาทบทวนมีเวลาไตร่ตรองมากขึ้น โอเคมาดูกันต่อสิ แล้วก็อืม เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณ เขาคือใคร เขาจะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณยังไงทิศทางจะเป็นยังไง เออ ขอให้ไพ่บอกทีนะครับ โอ้โห ราชินีเหรียญ ดีงามมากๆเลย สวยงามมาก อ่า Queen of Pentacles เขามองคุณดีมากเลยนะ ในสายตาเขาเขามองคุณดีมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ แต่ความเป็นไพ่ราชินีเหรียญ original ดั้งเดิมเลยคือตัวแทนของอภิมหาเศรษฐีผู้ที่มีอำนาจวาสนาบารมีมีความเพียบพร้อมอย่างสูง ถ้าคุณผู้หญิงเสี่ยงทายหยิบได้ใบนี้ได้ดูคลิปนี้แปลว่าคุณมีดวงที่จะก้าวหน้าเจริญเติบโตได้รับการยกย่องเชิดชูและเขามองคุณดีมาก มีโอกาสเข้าสังคมไฮโซด้วยนะครับในบางท่านนะ ส่วนคุณผู้ชายที่เสี่ยงทายได้ใบนี้แน่นอนไม่น้อยหน้าไปกว่า Empress นะ ถ้า Empress หรือราชินีเหรียญปรากฏออกมาก็แล้วแต่คุณผู้ชายคุณมีดวงนารีอุปถัมภ์มีโอกาสเจอคุณสุภาพสตรีฐานะดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลและนำโชคดีมาให้ นารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่านั่งนั่งนอนๆให้ผู้หญิงเลี้ยงนะครับนะผมย้ำเสมอนะครับนารีอุปถัมภ์คือติดต่อธุระกับสุภาพสตรีแล้วมีโชคดีแบบนี้รับไว้เลยเขามองคุณดีมากที่แน่ๆเขามองคุณดีมากอืมแล้วเขาจะทำยังไงต่อไป เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณ ทำไมเขาถึงมั่นใจขนาดนั้นเออเขาก็ต้องมีดีของเขาสิเนาะ นั่นไงแปดถ้วย Eight of Cups ว่าแล้ว เขาเคยมีอดีตความหลังฝังใจบางอย่างคนคนนี้มีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างสูงนะเขาผ่านอะไรมามากมายเจอผู้คนทรยศหักหลังเจอความผิดหวังมามากมายและเขาได้ใช้อดีตต่างๆเป็นบทเรียนเขา move on จากอดีตมาแล้วแล้วเขาเดินหน้ามาเรื่อยๆใช้ชีวิตมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอคุณและเขาก็มั่นใจว่าคุณนี่แหละที่จะเป็นกุญแจสำคัญในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขความเจริญต่อไปในภายภาคหน้าได้เขาชื่นชมคุณมากนะครับแล้วเขาก็ move on จากอดีตแล้วเขาใช้อดีตเป็นบทเรียนดังกล่าวนะครับนะใช้อดีตเป็นบทเรียนและมองว่าคุณเนี่ยแหละคือปัจจุบันที่ดีเขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ที่ดีกับคุณนะครับ ชัดๆเลยเจ็ดถ้วยทั้งฝั่งคุณทั้งฝั่งเขานะเป็นคนที่มีตัวเลือกมีทางเลือกมีทางไปนะไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่หมายรวมถึงเรื่องชีวิตประจำวันการงานการเงินตัวเลือกต่างๆในชีวิตคุณเองเป็นคนที่มีทางไปมากมายมีผู้คนอยากคบหาสมาคมมีคนอยากเข้าหามีคนอยากเสนองานต่างๆมาให้ถูกไม่ถูกมีคนอยากชักชวนไปร่วมงานด้วยอะไรแบบนี้หลายที่คุณบางทีอาจจะเลือกไม่ถูกเลยนั่นคือเรื่องการงานการเงินคุณก็มีช่องทางหารายได้บางท่านมีแล้วจะรายได้มากกว่าหนึ่งทางนะบางท่านมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางและในเรื่องความสัมพันธ์หลายท่านมีคนมาสนใจมากกว่าหนึ่งคนเออไม่ว่าจะเป็นการมาแอบชอบหรือมาจีบตรงๆก็แล้วแต่หรือคุณจะไปชอบใครก็แล้วแต่คุณมักได้เกี่ยวข้องกับการมีทางเลือกมีตัวเลือกนะครับใบนี้ดีทำนายดีว่ามีทางเลือกมีทางไปเตือนนิดเดียวตรงๆว่าระวังเลือกผิดระวังภาพลวงตาเพราะว่าของบางอย่างแม้จะเป็นสิ่งที่ดีแต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับเราไม่ได้เหมาะกับคุณประมาณนี้เลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองที่สุดนะครับซึ่งเขาก็กำลังทำแบบเดียวกันอยู่หมายความว่าเขากำลังเลือกสิ่งที่ดีงามให้ตัวเขาเองเช่นเดียวกันซึ่งเขามั่นใจว่าสิ่งที่ดีคนที่ดีคือคุณเออ โอเคแล้วก็ เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณเขาพร้อมแล้ว เขาคือใคร โอ้โห เขาคือเนื้อคู่ของคุณ สองถ้วย two of cups ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าเขาคือใครเขาคือเนื้อคู่ของคุณแล้วจะเป็นใครได้บ้างคุณไปสังเกตดูนะจากบริบทนี้นะคนที่เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วคนที่รู้จักกันอยู่แล้วไม่ใช่ใครก็ไม่รู้โผล่มาจีบลอยๆไม่ใช่ถ้าไม่เคยเจอกันมาก่อนอย่าไปยุ่งระวังโดนหลอกให้สังเกตคนที่เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วแล้วก็เซนส์ของคุณบางอย่างนะดวงชะตาส่วนหนึ่งเซนส์ส่วนหนึ่งคุณจะรู้สึกได้ว่ามันจะมีอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนอย่างน้อยหนึ่งคนที่เข้ามาเจรจาพูดจาดีๆทำดีด้วยอย่างจริงใจสัมผัสได้เลยว่าจริงใจไม่หลอกกัน ทำดีด้วยสม่ำเสมอเข้ามาทำดีเป็นพิเศษอะไรแบบนี้ แบบที่เพื่อนกันเขาไม่ทำให้กันคนคนนี้จะมาพยายามอยู่ใกล้ชิดคุณ ชวนไปโน่นมานี่เออกินข้าวกันไหมพักผ่อนนี่นั่นนู่น มีสิ่งดีๆมามอบให้เสมอ ไม่จำเป็นต้องเป็นของมีค่าราคาแพง แต่ไม่ว่าเขาจะไปไหนทำอะไร เขาจะนึกถึงคุณอยู่เสมอ เออ บางทีอาจจะมีของฝากเล็กๆน้อยๆติดมือมาให้เรื่อยๆ แม้แต่การถามไถ่ทุกข์สุขถึงครอบครัว ถามถึงคุณพ่อคุณแม่อาญาติพี่น้องพ่อแม่เป็นยังไงที่บ้านเป็นยังไงตอนนี้เออสบายดีไหมฝากความระลึกถึงกันด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ถ้ารู้จักญาติผู้ใหญ่กันอยู่ยิ่งเหนียวแน่นยิ่งแน่นแฟ้นเป็นไปได้ ในบางท่านบางกรณีสองครอบครัวรู้จักกันแล้ว บ้านเขารู้จักคุณบ้านคุณรู้จักเขายิ่งเหนียวแน่นได้เร็วยิ่งขึ้นสองถ้วยมาขนาดนี้คำว่าเนื้อคู่ชัดเจนมากๆนะครับนะลองไปสังเกตดูนะ โอ้โหไม่ธรรมดา เชื่อแล้วว่าเขาพร้อมจริงๆไพ่สองถ้วยปรากฏเนื้อคู่มาแล้ว เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความรักดีๆกับคุณ พร้อมมากๆด้วย แล้วก็โอ้โหอัศวินเหรียญอัศวินถือเหรียญ Knight of Pentacles คนคนนี้จิตใจมั่นคง เขามีความเป็นเนื้อคู่คุณดังกล่าวไปแล้ว แล้วเขาจะมามอบความรักความสัมพันธ์ดีๆให้คุณ บางรายนำโชคดีนำผลประโยชน์ดีๆมาให้ด้วยคำว่านำผลประโยชน์ดีๆ ไม่ได้หมายความว่าคบกันเพื่อผลประโยชน์ แต่หมายความว่าคบกันด้วยน้ำใสใจจริง แล้วได้คุณประโยชน์ใด ๆ เป็นกำไรชีวิตเป็นโบนัส เป็นของแถมเรียกว่าเป็นผลพลอยได้แบบนี้นะครับนะที่แน่ๆคนคนนี้มีความมั่นคงทางจิตใจสูงมากรักแล้วรักเลยไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ โอ้โหดีงาม วันนี้แม่ เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากมาดูกันต่อสิครับ แล้วก็จะทำยังไงต่อไป มีความเป็นเนื้อคู่ก็แล้วมั่นคงก็แล้วนิสัยดีก็ด้วยแล้วจะทำยังไงต่อไป อืม <laughs> The Lovers เฮ้ยใบนี้ดีงาม สอดคล้องกับหัวข้อสอดคล้องกับบริบท เขาพร้อมแล้วที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณ The Lovers ชัดเจนมาก ใบนี้ถ้าเป็นคนโสดนะเสน่ห์แรงมาก อาจจะมีคนมาเกี่ยวข้องหลากหลาย แต่ถ้าเป็นคนที่เล็งๆกันอยู่มองๆกันอยู่ทำนายได้ว่าเขาจะเป็นคนรักที่ดีให้คุณ และคุณเองก็สามารถเป็นคนรักที่ดีให้เขาได้เช่นกัน ต่างฝ่ายต่างเป็นคนรักที่ดีซึ่งกันและกันเอาสบายใจได้เลยประมาณนี้รับไว้เลยนะครับ ไม่ธรรมดาในบริบทของความสัมพันธ์ The Lovers ความเป็นคู่รักสูงมาก วันนี้ทั้งสองถ้วยและ The Lovers คู่กันแล้วไม่แคล้วกันแน่นอน ที่เหลือก็อยู่ที่การใช้ชีวิตประจำวันและการปฏิบัติต่อกันแล้วนะครับ ว่าคุณกับเขาจะเข้าหากันเร็ว ช้าแค่ไหนอะไรประมาณไหน ต่างฝ่ายอาจจะต่างมีธุระส่วนตัวต้องทำไปก่อนแบบนี้ก็ค่อยว่ากัน แต่ผมเชื่อว่าคุณกับเขามีโอกาสลงเอยกันสูงมาก แล้วจะมีโชคดีด้านอื่นบ้างหรือไม่ การเสี่ยงทายแบบนี้ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่ออย่ากดข้ามนะครับ คุณที่ดูมาจนถึงนาทีนี้วินาทีนี้ผมขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณจะได้รับพลังงานดีๆ ไปด้วยกันอย่างไม่ตกหล่นใด ๆ เลยนะครับ พลังงานดีๆ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ The Empress ปรากฏแล้ววันนี้ในที่สุดก็มานะครับอตอนแรกเรามีราชินีเหรียญก็ว่าดีแล้วดีมากแล้ว ยังมี Empress มาประกบอีกนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมสูงมากในสายตาเขาไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่บางท่านอาจจะถ่อมตัวว่าเอ้ยฉันก็ไม่ได้มีดีอะไรมากมายเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอันนั้นคือคุณชินกับตัวเองแต่ในสายตาเขาเขามองคุณดีมากเออเพียบพร้อมสุดๆโชคดี สองสาม เท่าเลยสองใบนี้ออกมาคู่กันไม่ใช่โอกาสที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับนะคุณผู้หญิงเตรียมตัวยกระดับชีวิตได้เลยคุณผู้ชายนารีอุปถัมภ์ล้านเปอร์เซ็นต์ตามความเชื่อนะสองใบนี้ออกมาตามความเชื่อนะส่วนในทางปฏิบัติก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะแล้วก็โอ้โห เขาพร้อมแล้วที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณเออเขาพร้อมแล้วที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณอย่ากดข้ามนะครับไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ทุกเมื่อไพ่ดีๆออกได้ทุกเมื่อจริงๆ ยินดีด้วยถ้าคุณดูมาโดยตลอดจนถึงนาทีนี้วินาทีนี้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระออกมาแล้ว The Hierophant ความโชคดีทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะใบนี้ถ้าตีความเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีมีโอกาสมีลุ้นถึงขั้นแต่งงานครองคู่แต่ถ้ามองในภาพรวมด้านอื่นๆของชีวิตด้วยคุณจะมีความสุขความเจริญในชีวิตรับพลังงานดีๆกันไปมีความมั่นคงทางกายทางใจคนที่เคยมีความวิตกกังวลมีความเครียดเรื่องใดๆอยู่ก็แล้วแต่เคยมีปัญหาใดๆอยู่คุณจะคลี่คลายปัญหาได้ค้นพบวิธีแก้ไขปัญหาหรืออยู่ดีๆปัญหาคลี่คลายไปเองก็ได้นะครับคนที่เคยลำบากมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้คนที่สบายอยู่แล้วจะสบายยิ่งขึ้นและย้ำเลยว่าในบริบทของเรื่องความรักความสัมพันธ์ใบนี้เป็นไพ่แต่งงานอีกใบหนึ่งรับไว้เลยนะครับโชคดีมหาศาลมาแล้วโอ้โหไม่ธรรมดาเราไม่ได้พูดเกินจริงเราทำนายกันไปตามตำราสากลไพ่ทาโร่สากลว่าไว้ชัดเจนถ้าคุณอยากศึกษาเพิ่มเติมคุณไปลองหาอ่านดูได้นะแต่ผมไม่ได้รับสอนนะผมไม่ได้สอนนะโอเคครับไปกันต่อครับแล้วก็ ดีงามชื่นใจเลยไพ่มาแบบนี้ อ่า เขาพร้อมแล้วที่จะเป็นคนรักที่ดีของคุณสร้างความรักดีๆกับคุณ สุดยอด โอ้โห หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ยิ้มเลยยิ้มหวานเลยโชคลาภมาแล้วเอาตามตรงตามหน้าไพ่เลยดิบๆตรงๆเลยคือโชคลาภอ่ะหนึ่งเหรียญเหรียญขนาดใหญ่จากฟากฟ้าจากมือที่มองไม่เห็นเทพประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้เบื้องต้นคือโชคลาภลำดับถัดไปความหมายที่สองคือความสัมพันธ์ที่จะเหนียวแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและอีกความหมายหนึ่งคือความสัมพันธ์ที่มั่นคงนี่ไพ่หนึ่งใบมีหลายความหมายดูให้รอบด้านดูให้ครบทุกมิติอย่าลืมว่าเมื่อกี้มี Hierophant มีหนึ่งเหรียญก่อนหน้านี้มีทั้ง Lover ทั้งสองถ้วยเนื้อคู่เหนียวแน่นขนาดนี้ไม่แคล้วกันแน่นอนที่เหลืออยู่ในการปฏิบัติแล้วว่าคุณกับเขาจะปฏิบัติต่อกันอย่างไรดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติโอเคมาดูกันต่อนะครับ ชื่นใจจริงๆพลังงานแบบนี้โอ้โห เขาคือคนที่ใกล้ตัวคุณทำดีกับคุณเป็นพิเศษ นะ เขาพร้อมแล้วที่จะมาเป็นคนรักที่ดีของคุณมามอบความรักดีๆให้กัน แล้วเรื่องอื่นก็โชคดีด้วยเก้าถ้วยชีวิตอุดมสมบูรณ์ชีวิตที่สมบูรณ์แบบถ้าคุณยังโสดอยู่คุณได้คู่คราวนี้แหละนะไม่ช้าไม่นานนี้แหละลองเล็งๆให้ดีมองๆให้ดีคนใกล้ตัวคนข้างเคียงใครหนอใครกันที่ทำดีกับเราเป็นพิเศษประมาณนี้มีคนเล็งอยู่อย่างน้อยหนึ่งคนและในบางท่านนะบางท่านอาจจะมีคนสนใจคุณมากกว่าหนึ่งคนก็เป็นไปได้ลองมองดีๆหาคนที่คู่ควรกับคุณที่สุดคนที่เข้ากันได้มากที่สุด ทุกๆคนแวดล้อมคุณส่วนใหญ่เป็นคนดีแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเหมาะกับคุณไม่ได้เหมาะกับเราเสมอไปเลือกคนที่เข้ากับคุณที่สุดนะครับประมาณนี้โอเคไปกันต่อพลังงานดีงามมากๆ เขาพร้อมแล้วที่จะมาเป็นคนรักที่ดีของคุณมาสร้างความรักดีๆไปด้วยกัน และนำโชคดีด้านอื่นมาให้ด้วย โชคดีด้านอื่นโอ้โหคู่กันแล้วไม่แคล้วกันมาแล้วปรากฏตัวแล้ว วันนี้ฟันธงให้ได้เลยตามพลังงานหน้าไพ่ตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณหน้าไพ่ออกมาอย่างนี้ทำนายไปตามตรงว่าราชาเหรียญปรากฏคู่กับราชินีเหรียญวันนี้ไพ่คู่ออกมาแล้วคุณกับเขาเป็นคู่กันคนที่คุณเล็งอยู่คนที่เขาเล็งคุณอยู่ต่างคนต่างเป็นคู่กันไม่ว่าจะมั่นใจในซึ่งกันและกันแค่ไหนก็แล้วแต่มีโอกาสพัฒนาสูงมากวันนี้มีทั้งโอ้โห ราชาเหรียญราชินีเหรียญเป็นไพ่คู่กันอย่างชัดเจนมีสองถ้วยไพ่เนื้อคู่มี Lovers ไพ่คู่รักและมี Hierophant ไพ่แต่งงานครบองค์ประกอบขนาดนี้จะคลาดแคล้วจากกันได้อย่างไรทบทวนดีๆโอเคยินดีด้วยนะครับคุณเจอคู่คุณแล้วรักษาไว้ให้ดีดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัตินะครับจะได้มากได้น้อยโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ